วันนี้นะคะเพิ่งจะเอาวิธีการทำขนมชั้นม้วนโรสามสีมาฝากกันค่ะ เป็นสีจากธรรมชาติ มีมันม่วงฟักทอง แล้วก็ใบเตย เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ผึ้งสอนแบบละเอียด เพื่อนๆสามารถทำกินเองที่บ้านได้เลย หรือว่าจะทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลย สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ เรามาทำตัวแป้งกันก่อนใช้แป้งมันนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เติมแป้งท้าวยายม่อมลงไป เติมเกลือใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เราจะนวดแป้งกับตัวน้ำตาลมะพร้าวให้เข้ากันก่อน เอากะทิส่วนหนึ่งใส่ลงไปค่ะ แล้วก็นวดตัวแป้งให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็นำกะทิส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไปผสมคนผสมนะคะ แล้วก็นำไปกรองให้เนื้อแป้งเนียน แบ่งแป้งออกเป็น4ถ้วย ถ้วยแรกให้เติมน้ำมันม่วง เติมน้ำฟักทอง แล้วก็เติมน้ำใบเตย เติมน้ำเปล่า น้ำเปล่าเราจะใส่กลิ่นมะลิลงไปด้วยนะคะ แล้วก็คนผสมนะคะ แต่ละถ้วยให้สีเข้ากันแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาถาดไปนึ่งให้ร้อน จากนั้นหยอดแป้งสีขาวแล้วทำการนึ่ง 4 นาที เมื่อครบเวลาก็หยอดชั้นที่ 2 เป็นแป้งฟักทองแล้วก็นึ่งอีก 6 นาที ขนมชั้นฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งแต่ละสีนะคะทำเหมือนกันค่ะ ใช้เวลาในการนึ่งก็เท่ากันเลยนะคะ อันนี้เป็นขนมชั้นใบเตย อันนี้เป็นขนมชั้นมันม่วง เราก็ตั้งขนมนะคะ ให้เย็นตัวก่อน จากนั้นก็แกะออกจากตัวถาดได้ง่ายโดยที่ไม่ติดถาด เนื้อขนมมีความเนียนเหนียวนุ่มแบบนี้เลย นำมาม้วนโรค่ะ ด้านบนจะเป็นสีขาว ด้านล่างก็จะเป็นสีต่างๆนะคะ ม้วนให้เป็นรูปโรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นขนมชั้นใบเตยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการตัดนะคะ ให้เป็นชิ้นๆตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เนื้อขนมจะมีความเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็มีสีสวยตามสีธรรมชาติที่เราใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆใส่กล่องนะคะ ตัวขนมนะคะ สูตรนี้หวานกำลังดีไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็มีความหอมมันของตัวกะทิ เพื่อนๆก็แชร์เก็บไว้นะคะ เผื่อไว้ทำกินเองที่บ้านได้เลย หรือว่าจะทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพ สูตรนี้ผึ้งบอกได้เลยว่าแป้งเหนียวนุ่ม ถ้าเพื่อนๆทำแล้วนะคะ ชอบแน่นอนค่ะ